รับการลงทุนของเราไหมนะ คือเราจะไม่กลับมาเป็นคนเก่าที่ติดหุ้น
ค่ะ
เยอะๆอีกแล้วอ่ะเนี่ยเราจะทำไหมเนี่ย เราจะทำเนี่ย
ค่ะ
พี่คิดว่าก็เป็นโอกาสที่ดีนะ พี่ว่าจังหวะนี้ยังไม่ใช่จังหวะของการขายหรอกคนที่ติดเยอะนะ
อืม อืม
ส่วนคนที่เทรดเนี่ยก็จะต้องเทรดเองเป็นต้องมีเครื่องมือเทรดนะฮะ ก็แนะนำว่าตอนนี้จะเป็นหุ้นใหญ่เนี่ยก็ให้ใช้เทคนิคในการเทรดนะ
อืม
ส่วนคนที่ดูตัวเราเองเราติดหุ้นมาเยอะๆเนี่ยเราก็
ค่ะ
ต้องพยายามที่จะขายออกไป นะครับรอบนี้หุ้นจะขึ้นเนี่ยจะเป็นขึ้นเฉพาะหุ้นใหญ่นะ หุ้นเป็นหุ้นเรียกว่า Big Cap
ค่ะ
SET 50 นะซึ่งเดี๋ยววัน 4+1 รอบนี้เดี๋ยวพี่จะเอาแยกไปให้ว่า มันเป็นหุ้นประเภทอะไรบ้างแล้วการวิเคราะห์ทางพื้นฐานเนี่ยต้องใช้วิธีอะไรวิเคราะห์นะฮะ เทคนิคเนี่ยต้องใช้ยังไง เพราะฉะนั้นในรอบนี้ของ 4+1 เนี่ย จะเน้นไปที่หุ้นมากกว่าทุกครั้งนะฮะหมายถึงว่า
อืม
อันอื่นก็ยังเหมือนเดิมนะครับทองคำอะไรนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่า มันจะต้องสอนตอนสิ้นเดือนพี่คิดว่าจะเอาส่วนนี้บางส่วนเฉพาะส่วนหนึ่งเนี่ยเข้าไปสอนให้ นักลงทุนสามารถวิเคราะห์หุ้นได้เองผ่านทาง AI เลย สามารถทำได้เองจะได้เข้าใจ
ค่ะ
คือที่เราผิดพลาดเพราะว่าหนึ่งเราไม่รู้ว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยมันเป็น หุ้นประเภทไหน
ค่ะ
มันเป็น growth stock หรือว่ามันเป็น dividend stock หรือมันเป็น value stock หรือมันเป็น commodity
อืมอืม
cycle stock นะฮะอะไรเงี้ยเราไม่รู้อะนะเราก็ เทรดไปใช้ข่าวเทรดใช้เทคนิคเทรดซึ่งมันเทรดไม่เหมือนกันนะฮะ มันไม่เหมือนกันเลยนะฮะ
อืมอืม
เราเห็นว่าหุ้นที่พี่แนะนำมาเนี่ยก็จะเป็นหุ้น SCB นะใครเป็นลูกค้าเนี่ยก็เห็นอยู่ SCB มี Advance มี Gulf นะฮะก็จะเป็นหุ้นประเภทหนึ่ง แต่รอบนี้ที่พี่บอกไปก็คือว่าที่มันจะขึ้นมันจะเป็น
ค่ะ
commodity นะ เราเห็นว่าปตท.ก็ขึ้นมาได้ดีนะปตท.สผ.แล้วก็พวกเนี้ย คือพี่แนะนำว่า พวกนี้ใครติดอยู่ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับรอข
อืม
าย
ค่ะ
เพราะว่ามันเรียบเป็นรอบนะครับ
อืม
คือหุ้นไทยพี่คิดว่าเดี๋ยวเรารอไปสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าก็เฉลยแล้วว่าเราจะต้องขายไหมนะฮะ ดูช่วงนี้ว่าใครซื้อถ้าเป็นต่างชาติซื้อเนี่ยก็น่าจะเชื่อถือได้มากกว่ากองทุนซื้อแต่ไม่ใช่ว่ากองทุนซื้อแล้วมันก็
ค่ะ
เชื่อถือไม่ได้นะมันจะมีวิธีการเล่นอีกแบบหนึ่งเพราะกองทุนไม่ได้มีเงินมากเท่ากับต่างชาติ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยก็ใครมี status ที่เทรดมานี่ก็ว่าไปตามระบบนะครับ
ค่ะ
ระบบก็คือว่าวันนี้มันขึ้นอะอย่าไปซื้อมันย่อเงี้ยก็ซื้อนะฮะ ส่วน TFEX นะครับ ก็ โซนนี้มันก็เป็นที่เมื่อเช้าที่พี่บอกว่ามันก็เป็น trading long แหละนะฮะ
ค่ะ
ก็ใครเมื่อเช้าเด้งขึ้นมา ย่อลงมาลองไปขึ้นมาตอนเย็นนี่ก็ ถ้าปิดได้ก็ปิดไปเลยไงนะ ครับ
ค่ะ
นะเราเห็นว่าเรื่องของข่าวสารที่เราเอามาเล่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง กัมพูชานะฮะหรือว่าเรื่อง ของสงครามการค้าเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่กล้าซื้อหุ้นถูกไหม ที่พี่บอกว่ามันตั้งนานแล้วไงว่าเรื่องไอ้ภาษีเนี่ยมันจบแล้วเอาพี่ให้โดน30หุ้นก็ขึ้นโอเคไหม
อืม
คือมันไม่เกี่ยวไง มันไม่เกี่ยวที่ว่าไอ้หุ้นที่มันโดนภาษีเนี่ย มันไม่ได้เป็นตัวทำให้เซ็ตขึ้นต่อไปฮะ
ค่ะอืมอืม
มันโดนไม่กี่ตัวนะฮะ
อืม
หลายตัวที่มันโดนเนี่ยมันก็ ใครจะขายพี่ถามว่า KCE นะใครจะขายแถวๆเนี่ย มันติดกันอยู่45 50อ่ะ ถูกป่ะ
อืมก็ไม่อยากไม่ใช่จุดขายแล้วอะเนาะพี่ค่ะ
ใช่ มัน ไม่ใช่จุดขายไง
ค่ะ
แต่ไม่ถือว่าเดี๋ยวไปจบรอบขึ้นบีนี่ต้องขายนะ
ค่ะอุ๊ยวันนี้ขึ้นมา 24บาทกว่าแล้วค่ะ KCE
ต้องขาย ก็ต้องลงมารับก่อนต้องลงมารับใหม่นะฮะเนี่ยนะครับแต่พี่เองเนี่ยก็ไม่ได้เน้นที่ลงทุน
ค่ะ
ในไทยนะพี่ว่าอยู่ในไทย 30% เนี่ย
อืม
มันก็ต้องแก้ไขพอร์ตนะเราอาจจะไปอยู่ลงทุนในหุ้นต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
ด้วยนะฮะ คือพี่ว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะแก้ไขพอร์ตนะ อย่าอยู่ในเมืองไทยอย่างเดียวเนี่ยมันอันตราย
ค่ะ ค่ะ
DR ที่แนะนำวันนี้ก็จะเป็น จริงแนะนำแต่เมื่อวานนะแต่พี่ว่าก็ ดูจาก พื้นฐานก็ AMD เนี่ย ก็น่าจะได้นะ น่าจะไปต่อนะ พี่ว่าน่าจะทำ
AM
new high AMD น่าจะทำ new high
AMD 80โอเค
ใช่อย่างเงี้ยมันก็ถ้าเราไปเราจะรู้ว่าไอ้หุ้นเนี่ยมันแตกต่างกันที่ว่า คือหุ้นในอเมริกาเนี่ยสมมติเราติดแล้วเนี่ย มันคาดหวังเนี่ยคือนิสัยคนไทยอ่ะติดแล้วไม่ขายอ่ะนึกออกไหม
<chuckles> ค่ะ
คิดว่าไปหาประเทศที่หุ้นที่มันติดแล้วมันทำ all time high อีกปีนึงอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
มันง่ายกว่ามันเล่นหุ้นไทยซึ่งมันเป็นหุ้นประเภทแบบ ไม่ตรงกับนิสัยคนไทย
ค่ะ
คือไอ้อย่างนี้ถ้าเรากลับไปเอานิสัยคนไทยอ่ะติดหุ้นแล้วไม่ขายเนี่ย แล้วไปอยู่ใน
อืม
NASDAQ เนี่ยพี่ว่ารวยทุกคนนะ คือมันทำ all time high กันทุกตัวมันรวยทุกคนอย่างนี้อันนี้พี่กำลังบอกให้ฟังว่า
<chuckles> เรา ใช่เหรอ ค่ะ
คือคนไทยเนี่ยเป็นนักลงทุนแต่ติดแล้วไม่ขายนะฮะ
อืม
อันเนี้ยมันก็ควรจะไปหาตลาดแบ่งไปบ้าง 30% 40% อะไรเงี้ยอย่างน้อยมันก็จะทำให้เราพอร์ตของเรามันไม่ได้มาอยู่กับ
ค่ะโอ้
ไอ้ ตลาดหุ้นที่ อยู่ในตลาด หุ้นที่แบบ มันมีหุ้นดีน้อยนึกออกไหมแล้วมันส่วนใหญ่ก็เป็นการเก็งกำไรเนี่ย
ค่ะ อืมอืม
แล้วเราก็เก็งกำไรก็ไม่เป็นแล้วเราก็มาถามว่านี่แนวรับแนวต้านอะไรเนี่ยมัน จริงแนวรับแนวต้านในระบบเราอะมันมีความสำคัญระดับ6เลยนะ มันแทบไม่มีความสำคัญเลยแล้วก็แต่ก็ชอบถามไปนะแล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าถามไปแล้วเอาไปใช้ทำอะไรกัน
อืม อืม
คือมันไม่ใช่คำตอบทางเทคนิค ทั้งหมดแนวรับแนวต้านเนี่ยมันเป็นความสำคัญระดับ6นะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เราต้องดูเทรนด์ก่อนเทรนด์เล็กเทรนด์กลางเทรนด์ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ทองคำพี่ก็คิดว่าก็ต้องโฟกัสที่ทองคำตัวนี้ถ้าอยากได้ตังค์
โอ้ ทอง
โฟกัสเป็น long นะฮะถ้าใครเขาแนะนำให้ short เลยพี่เข้าใจนะว่ามันเป็น short นะ แต่พี่ว่ามา short แถวเนี้ยมัน เล่น future ไม่เป็น
ค่ะ
เล่นไม่เป็นระบบเรา short มาตั้งแต่ ข้างบนใช่ไหมฮะ3,420มันก็ได้เป็น100เหรียญแล้วก็ไม่ต้องเทรดทุกวันนะครับ
อืม
ส่วนถ้าเราต้องการที่จะปรับ mindset เนี่ยสมมติเรา short มา20 contract เนี่ยตอนนี้เรา มันอยู่ข้างล่างเราทยอยปิดทีละ2 ทีละ5เนี่ยทยอยปิดไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะปรับ mindset ของเราว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะต้องเริ่ม long ใหม่แล้วนะที่จะไป
อืม
3,800 อย่างเงี้ยมันต้องปรับ mindset อ่ะ มันไม่มีทางหรอกที่ว่าเราปิดปั๊บแล้วก็ long เลยนะฮะ ที่สองก็ต้องมาดูว่าเราเองเนี่ยเวลาเราเทรดพวกเนี้ยเราอดทนรอได้หรือเปล่าถ้าเราเป็นคนที่ ชอบที่ต่ำสุดเนี่ย แต่เราไม่ทนอ่ะ 5-6 วันเนี้ย เราก็รอให้มันทำ pattern ของขาขึ้นก่อนแล้วค่อยเข้าไป long ก็ได้ใช่ไหม
ค่ะอืม
อย่างเงี้ยมันต้องไป ทุกคนทำไม่เหมือนกันหรอกนะฮะทุกคน ไม่ได้มีทักษะในการเทรดเหมือนกันแต่โซนแต่เนี้ยพี่คิดว่าเป็นโซนของการที่เตรียมตัว
ค่ะ
long นะยังไม่ได้ long เพราะสัญญาณ long ยังไม่เกิด
อ่า
นะครับ สัญญาณ long ไม่เกิดแต่หุ้นไทยการขึ้นมาตรงเนี้ยขึ้นปีเงี้ย พี่แนะนำว่าให้ดูหุ้นหลายตัวแล้วตามดูสัญญาณของ time frame week นะฮะ อย่าไปดูแบบ120 60หรือ day เงี้ย คือเราจะเห็นว่าสัปดาห์นี้ที่พี่พูดไว้หุ้นไทยเนี่ยสัปดาห์นี้มันต้องเขียวจำได้ไหม
จำได้เลยไอ้จำได้
ถ้าฟังพี่ว่าสัปดาห์นี้มันจะเป็นแท่งเขียวจะเป็นแท่งเขียวมันจะขึ้นนะฮะ
ค่ะอืม
ซึ่งมันเป็นแท่งเขียวแล้วนะเพราะว่าแท่งสัปดาห์ที่แล้วมันเป็น doji สัปดาห์นี้มันต้องเขียวถ้าไม่เขียวมันลง
ค่ะ
เราก็ปลอดภัยไปแล้วสัปดาห์นี้เราดูแค่วันนี้เราก็รู้แล้วสัปดาห์นี้เราก็สามารถถือ
อืม
TFEX ต่อไปได้อย่าไป short สวนเขา
ค่ะ
อย่างเงี้ยมันถ้าเรามีวิชาอย่างเงี้ยมันก็ที่ว่าทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้นไหม
เอาตัวรอดได้ถ้ามีวิชาอืม
ที่ว่ามันง่าย ขึ้นใช่ง่ายขึ้นง่ายขึ้นแต่เรามักจะ ผิดพลาดตอนเวลาขายหุ้นแล้วพอมันขึ้นต่อไปนิดหน่อยเราก็ไปไล่ตามเนี่ยหรือใครที่ขายหุ้นไปก่อนหน้านี้นะ
ค่ะ อืม
แล้วพอหุ้นมันขึ้นต่อเราก็จะมาซื้อกลับตัวนี้มันไม่ใช่
อืม ค่ะอืมอืม
มันเป็นกระบวนการของ มั่วมันไม่ใช่การเทรดเนี่ย
ค่ะพี่
การเทรดมันต้องมีระบบแล้วพี่ยืนยันแล้วถ้าหุ้นเนี่ย ไม่ต้องใช้ time frame ต่ำกว่า day เลยนะ
อืม
ใครใช้ time frame day เนี่ยก็สุดท้ายมันเอาไปเล่นพวก future ที่มันมีเลเวอเรจนะ
อืม
อ่ะก็
ค่ะ
ของพี่ก็ประมาณนี้นะพี่ว่า
ค่ะพี่
ใน ตลาดหุ้นเนี่ย คือตอนนี้ไม่ต้องกระดิกไม่ต้องทำอะไรนะสำหรับนักลงทุนไทยนะก็รอที่ คือถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่เทรดมาจากข้างล่างเนี่ยก็
ค่ะ
รอขายนะ อย่ารอเท่าทุนปรับก่อนปรับก่อนปรับก่อนแล้วก็
ค่ะ
แต่ใครที่อยู่ในหุ้นเล็กๆอ่ะ อันนี้ที่ติดหุ้นเล็ก MAI เนี่ยต้องรอให้ ต่างชาติเข้ามาจริงๆนะเป็นแสนล้านเนี่ยอันเนี้ยความหวังก็จะมีนะแต่ถ้า
อื ม
ไม่ได้เยอะอะไรนี่ต่างชาติเพิ่งซื้อมาหมื่นกว่าล้านนี่ใช่ไหมไม่ได้เยอะอะไรนะฮะถ้าไม่ได้ใส่มาเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
ก็ ไม่ขึ้นหรอก
ไม่ได้มีนัยยะอืม
ไม่มีนัยยะใช่มันมีเงินไม่พอเงินไม่พอ
ค่ะ ค่ะถ้าอย่างนั้นถึงตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าต่างชาติเนี่ยเราดูว่าโอ้โหต่างชาติดันเข้ามาพึบพึบพึบเลยก็จะน่าจะช่วยตลาดไปต่อแบบมั่นคง
มันจะไหลไปหุ้นกลาง หุ้นเล็กได้ถ้ามันเข้ามาเป็นแสนล้าน
ค่ะ ค่ะอืม
ครับคือเราก็ใจเย็นรอเนี่ยวันที่1เนี่ยมันก็สัปดาห์นี้วันศุกร์ใช่ไหม
ค่ะพี
นะครับ
่
คือถ้าเขามาวันที่1เนี่ยเขาซัดเลยอ่ะเป็นแบบซื้อคนเดียววันเดียวหมื่นล้านอะไรเงี้ยซื้อแบบซื้อโชว์อ่ะนะฮะ
ใช่ซื้อโชว์
แล้วพอสัปดาห์หน้าเขาก็ต้องสิงหาเนี่ย พี่ดูทรงไปเนี้ยสิงหาก็หุ้นยังไม่ลงหรอก
ค่ะ
อันนี้พี่พูดมาก่อนหน้านี้แล้วนะว่ามันเป็นคลื่นบีเนี่ยเราพูดตาม
อืม หลาย
ทฤษฎีเหลียบเวทของเรานะว่าคลื่นเนี้ยมันจะขึ้นแบบยืดเยื้อนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่มันไม่ได้กลับเป็นขาขึ้นที่จะไป2,000อะไรเงี้ยมันไม่ใช่
ค่ะ
คือใครมองว่าเซ็ตไป 2,000 นี่แสดงว่ามองว่าเป็นขาขึ้นนะเป็นขาขึ้นใหญ่เนี่ย
อืม ค่ะ
แต่พี่คิดว่ายังขาดอีกหนึ่งขาที่จะต้องลงมาก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญที่ขาดก็คือเรื่องของพื้นฐานเนี่ยขาดเยอะมากนะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืมโอเคอ่ะนี่มีคนบอกว่าอาจารย์ขอให้อาจารย์แข็งแรงนะคะเอออาจารย์ไปตรวจสุขภาพเฉยๆใช่ไหม
ไม่ได้เป็นอะไร ใช่ใช่ใช่
อ๋อตกใจเพราะว่าเมื่อกลางวันเราเพิ่งคุยเรื่องสุขภาพกันพี่นิพนธ์
ก็ อายุ68ความดัน130 80ก็โอเคนะก็ถือว่า
อืม อืมเอ้ยโอเค
ก็ หัวใจก็81อะไรเงี้ยก็ถือว่าแข็งแรงนะ มวลกายก็ อายุ เวลาไปชั่งก็อายุ42นะอายุมวลกาย42
หูหนุ่มนะพี่
ก็เดิน วิ่งได้ คือพี่เดินวันหนึ่งประมาณ2 ชั่วโมงไป
เกิน 19,000
2 ชั่วโมง เออ20,000ได้20,000ได้
อืม
แต่ต้องเดินเพราะว่ามันต้องระมัดระวังพวกกล้ามเนื้อเนาะ
อืม ค่ะอืมอืม
นะครับ มันต้อง ดูแลตัวเองเพื่อนักลงทุนนี่แหละ
นี่น่ารักมากมีคนบอกว่าอาจารย์หน้าหนุ่มมากๆโอ้โห นี่อาจารย์เล่นกีฬาอะไรบ้างครับนี่
ก็เล่นกอล์ฟ เล่นกอล์ฟก็ เพื่อตากแดดบ้าง แต่เป็นโรคแพ้ UV นะ
อ้าว <chuckles>
แล้วก็กีฬาอย่างอื่นก็ ยกเวทยกเวทด้วย
โอ้พี่ยกเวทด้วยเหรอคะโอ้
ยกเวท
ดีเลยกล้ามเนื้อเออ
ยกเวท กีฬาอย่างอื่นเนี่ยเมื่อก่อนเล่นแบดเดี๋ยวนี้เล่นแบดไม่ได้แล้วเพราะเดี๋ยวใจวายแบดมันเป็นกีฬาที่แบบโอ้ไอ้ใครไม่เคยเล่นไม่รู้เลยนะ
อืม ใจมันแบบปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเลยนะ
ไม่เวลาเราเป็นนักกีฬาเนี่ยแบดเนี่ยถ้าเป็นมือรองกันสักนิดเนี่ยมันโยกเราแบบเหนื่อยขาดใจตายเลยนะ ที่มีเพื่อนอยู่ตอนสมัยอยู่แบงค์ชาตินี่ก็สองคนนะขาดใจ
ค่ะ
ขาดใจตายคาสนามแบดอะ
โอ้ คือ
เออไปเลยเออหัวใจวายเลยอ่ะแบดเนี่ยเป็นอะไรที่แบบกินแรงเยอะมากไอ้ในฟุตบอลนี่แม่งอู้ได้เนี่ย
ลื ยังเดินได้แบบต้องวิ่ง
ฟุตบอลเนี่ยเหนื่อยเออเหนื่อยอู้อู้อู้ได้อ่ะอู้ได้
อืม
แต่เฮโดไม่โดอ่ะอู้ประจำเลยไปยืนอยู่ด้านหน้าโดโรนัลโดอ่ะยืนอู้เดินเดินอู้
ยืนรอหน้าประตู
พักเหนื่อยพักเหนื่อยพักเหนื่อย
<laughs> พักสักหน่อย
แล้วก็เล่นกีฬาอีกว่า ตอนเด็กๆก็เล่นตะกร้อ
อืม
ตะกร้อวอลเลย์บอล
ค่ะ
แล้วก็เคยเป็นนักมวย
โห
เป็นนักกีฬาเต็มตัวเลยนะ เป็นนักกีฬาแบบเต็มตัวเลย รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
นักมวยด้วยสำคัญตรงนี้แหละ
พี่เป็นนักฟุตบอลเนี่ยพี่เป็น ผู้รักษาประตูทีมจังหวัดระยองนะ พี่ไม่ใช่ธรรมดานะ
<laughs> นี่ยกนิ้วให้เลยสุดยอด
ใช่เออ้
โอ เนี่ยแข็งแรงนะพี่ดูแลรักษาร่างกายดี
อย่างแรกอย่างแรกเออเออ
นะคะนี่มีคนบอกว่าจัดทริปออกรอบนี่เหมือนเราเคยมีจัดทริปออกรอบกับ
ใช่
Business Line and Life ไปเว็บแอปด้วย
ใช่ ใช่ใช่ปรากฏว่าไม่มีใครไปเลย รอบนี้จัดใหม่สิใครจะไปเล่นกับเราบ้างล่ะ
<laughs> เอออย่าไปเล่นมาล่ะใครอยากไปเล่นกับพี่นิพนธ์นะทักมาสิ
เออ เออ เออ
เออ
เออนัดมาเลยที่พิซซ่าไลน์ไลน์นี่แหละ
ได้เลยนี่มีแต่คนบอกว่าอุ้ยคิดว่าอาจารย์เพิ่ง60ครับอืม
โอ้ เอาฉันยังได้280หลาอยู่นะก็ว่า อยากลองไหมใครอยากลองอ่ะ
ไอ้ยังตีไม่ถึง ไอตีไม่ถึง
เออ อย่างได้ยัง250นี่แบบธรรมดาเลยนะบอกก่อน
โอ
ใครอ้ยากเจอได้เลย เดี๋ยวเรามี
ต้องไปดวลกันหน่อย
สัญจรนี่ใช่ไหมสัญจรใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามีสัญจรน่าจะมีสัญจรช่วงปลายปีเหมือนเดิม
เออสัญจรไปที่ไหนก็มีสนามกอล์ฟมันแหละ
จำไม่ได้
นะฮะ
อืมใช่ว่าทุกที่เดี๋ยวนี้มีสนามกอล์ฟเยอะ
เดี๋ยวไปเยี่ยม ไปเยี่ยมพี่หนูอีกทีก็ได้พี่หนู อนุทิน
ไปดวลกันอีกสักแบบรอบสองรอบ นี่
ด้วยกันจะรอบ
เออโอเคนี่มีคนบอกว่าขอเป็นคนเก็บลูกกอล์ฟแล้วกันครับนี่เลย
แคดดี้เดี๋ยวแคดดี้แคดดี้นะ
เฮดดี้นะโอเคค่ะพี่นิพนธ์รักษาสุขภาพนะคะพี่
แต่สุภาพทุกคนอย่าไปอินกับเรื่อง
ค่ะขอบคุณ
เขมรมากนะฮะก็สุดท้ายก็ เดี๋ยวถ้าเขาไม่หยุดเดี๋ยวพี่บอกทำเองให้ทำถล่ม
บอกทำเลยใช่ไหมทำนี่แบบ ทุกเรื่อง
โดนน่ะ โดนน่ะเดี๋ยวโดนน่ะ คือเราต้องอดทนน่ะเดี๋ยวมันโดนเองมันเดี๋ยวมันโดนทำก็ทื่อไป
ค่ะ อืม อืมใช่นะอ่ะเราติดตามกันไปด้วยนะเราเรียกว่าเราส่งกำลังใจแต่ว่าเราก็มีทุกคนมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบให้ดีนั่นเอง
โฟกัสไปที่ทองคำไปที่พอร์ตเรานะฮะ
อืม ค่ะ
นะครับส่งกำลังใจไปช่วยชายแดนพี่น้องชายแดนทหารเนี่ยได้แต่อย่าไปอิน
อืม
กับมันนะฮะ
อืมอืม
เวลาหุ้นตกเนี่ยตลาดหุ้นไทยหุ้นตกหุ้นพังเนี่ยเขาก็ไม่มีใครส่งกำลังใจมาช่วยเรานะ
ค่ะ
แต่เราเนี่ยส่งกำลังใจไปช่วยเขาก็เป็นเรื่องของบ้านเมืองใช่ไหมพอร์ตหุ้นมันเป็นเรื่องของส่วนตัวแต่ก็เป็นเรื่องเศรษฐกิจก็เรื่องสำคัญนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะอืม
อ่ะ ก็ให้ทุกอย่างมันผ่านไปมันเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้น แต่ไม่ใช่แปลว่าตลาดหุ้นไทยจะขึ้นทำให้เรากำไรเพราะเราติดกันมา
อืม โอ้โฮ
1,800นี่เราหลายปีแล้วนะ
1,800 ใช่ค่ะ
จริงๆหุ้น domestic play เนี่ยเราติดมาตั้งปี14นะ
ค่ะ
11ปีนะ ได้หลายตัวนะ peak ปี14แล้วก็ ธนาคารเนี่ย peak ปี14 16แล้วก็
ค่ะ
ยังไม่มีตัวไหนทำ new high นะยกเว้นทิสโก้นะฮะ
ทิสโก้นี่ก็จ่อแบบน่ากลัวน่ากลัวค่ะอืม
ส่วนใหญ่ก็ จ่อไงฮะทิสโก้เป็นหุ้นเขาเรียกหุ้น dividend นะ เป็นหุ้น dividend ทิสโก้
ปันผล
TCAP พวกเนี้ยเป็นหุ้น dividend มันเป็นหุ้นที่ซื้อเพื่อเอาเงินปันผลนะ
อืม
มันไม่ใช่มันคนละประเภทกับ ถ้าแบงค์เนี่ยถ้าใครชอบ growth เนี่ยพี่ว่าเป็นSCB กับ K-Bank อันนี้พี่แนะนำมานานแล้วพี่แนะนำมานานแล้ว
SCB ค่ะ
เขาค่อนข้างที่จะมาสายที่ เป็นสาย growth นะฮะทำธุรกิจอื่นที่เป็น
ค่ะ
tech ซึ่งก็คิดว่าน่าจะนะน่าจะไปได้ดีทั้งสองแบงค์นะน่าจะโอเคนะ
อืม
ครับแต่ละแบงก์ก็
อืม
มีคริปโตหมดแล้วนี่ใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
แบงก์ของ SCB เขาก็มีจาก InnovestX ใช่ไหม เป็นคริปโต
WestX ใช่ KBank ก็มีออฟ
ส่วน K-Bank ก็มีOrbix เนี่ยนะฮะก็เห็นไหมว่าเขาไปแล้วอันเงี้ยแต่
อืม
มันอื่นยังไม่มีไงแสดงว่า
อืม
เขายังไม่เชื่อว่าโลกของดิจิทัลมันจะมาใช่ไหม
ค่ะอืม
แล้วก็คนที่มาก่อนก็มีสองแบงก์นี้มันไม่ได้แปลว่าแบงก์อื่นไม่ดีนะ
ค่ะ
แต่มันก็จะเหนื่อย ต่อไหมฮะเพราะว่า
ค่ะ ถ้าเริ่มทีหลัง
ไม่ยอมเปลี่ยน ใช่
อืม
มันไม่มีรายได้ทางด้านอื่นเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็น แต่มันก็ไม่ได้แย่นะก็จะเป็น เป็นโอ
อืมอืม
ไปอ่ะฮะแต่มันมีลุ้นก็คือ KBank SCB มันมีลุ้นอยู่
อืมอืม
ฐานะการเงินก็มั่นคงดีพวกเนี้ยแต่ถ้าเราไม่ชอบ หุ้นเทคเราก็ไปอเมริกามันต้องมีหลากหลายนะในพอร์ตเราอะ
ค่ะ อืมอืม เราสะท้อนกันได้
เราก็ต้อง พยายามหาความรู้แล้วก็ไปใครที่ไปอเมริกาแล้วเนี่ย มันก็ยากนะที่ให้เขากลับมาเล่นหุ้นที่เมืองไทยนะที่พูดว่าคนที่ตามเราไปเนี่ยก็ไม่มีขยับมา เพราะว่านิสัย คือหุ้นอเมริกามันดีอยู่อย่างมันตรงนิสัยเราแบบติดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ทำ new high
มันยังมีความแบบ
ใช่
ภาพพอร์ตมันยังเขียวมีความ new high มีอะไรอย่างเงี้ย
มัน ใช่ใช่ พี่กลับกลายว่าคนไทยเนี่ยไปเล่นหุ้นที่อเมริกาเนี่ย พี่ว่าเล่นชนะคนอเมริกานะ คือคนอเมริกันเนี่ยเขาไม่ได้เล่นหุ้นอยู่แล้วเขาซื้อผ่านกองทุนรวมใช่ไหม
<laughs> เรา
อันนี้คนไทยเนี่ยเป็นคนที่เป็นนักลงทุนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ว่าคุณลงทุนเนี่ยคุณจะซื้อคุณจะไล่ซื้อคุณจะเทรดคุณจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่เรามีวิทยายุทธ์เนี่ยคือเราผ่านความยากลำบากของการลงทุนมามากกว่าคน อเมริกันนะพี่ว่าเราเก่งกว่าพวกที่เป็นกองทุนของอเมริกาด้วยนะ ครับ
ถ้าเราอยู่ในตลาดไทยี่ได้เรารอด
พ ว่าพอ ใช่ใช่
<chuckles>
ครับอย่าง QQQ เนี่ยมันไม่ได้ชนะพี่นะ
ค่ะ
มันก็ไม่ชนะพี่เวลาเทรด QQQ ไม่ได้ชนะพี่เลย
อืม อืม
กองทุนเนี่ยไม่ได้ชนะพี่
ค่ะ
ก็ดูจากหุ้นที่พี่แนะนำแต่ละตัว วันนี้ก็ถ้าใครซื้อก็ AMD น่าจะไปต่อได้อยู่นะไปดูที่ไฮเดิม
ค่ะ ค่ะ
นะครับจากการที่เขาขึ้นราคานะ ชิปของเขาเนี่ย
ค่ะ
จาก 15,000 ไป 25,000 มั่นใจมากนะ
AMD อืม ค่ะ
เขามั่นใจเลยว่าชิปของเขาเนี่ย ที่เคยขาย 15,000 เขาขาย 25,000
อืม
กำไรโดดเลยนะ
ซึ่ง ตัว AMD 80 เนี่ย
ใช่
New High ไปแล้วนะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดดูเป็นกราฟตัวแม่เนี่ย AMD ของทาง NASDAQ เนี่ย ตอนนี้ก็เรียกว่าทยอยทำ High ทำ New High ไปอยู่เรื่อยๆอยู่นะคะ
ใช่
โอเคติดตามกันได้เลยนะจ๊ะ
ใช่ ได้เลย
โอเคค่ะ พี่นิพนธ์ก็สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
ครับ
อยู่เป็นร่มโพล่มไทร
ครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะพี่ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่นิพนธ์น่ารักมากเลยนะ นี่ก็ไปหาหมอเสร็จแล้ว